ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้อยากจะมาบอกนะครับว่า ตอนนี้คงจะไม่ได้ทำอีกประมาณ 3-4 วันนะ พอดีว่าโทรศัพท์พังครับ เครื่องไอโฟนนะ เครื่องพังครับทุกคน แล้วก็กำลังสั่งโทรศัพท์มาใหม่นะ ของ Oppo A37 ไหมวะ ผมจะพามาถ่ายวิดีโออย่างเดียวนะ ก็น่าจะตัดต่อด้วยนะ แต่ว่าก็มาบอกนะครับว่าผมจะยังไม่ได้ทำคลิปนะครับ เผื่อว่าผมหายไป ก็ยังไม่ได้ทำคลิปนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณ 2-3 วันนะ กำลังสั่งโทรศัพท์มาหมดครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมค่อยบอกอีกทีนะครับทุกคน ก็ไปทุกฟางมา ก็เดี๋ยวถ้าเป็นยังไงก็ค่อยบอกกันอีกทีนะครับ ก็คลิปนี้มาบอกกันเฉยๆนะครับว่าผมยังไม่ได้ทำคลิปก่อน ไม่ได้ทำคลิปก่อนนะครับ ก็อีก 2-3 วันนะ รอชมครับ เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆ นะครับ ถ้าผมได้โทรศัพท์ใหม่ จะมีคลิปที่ชัดแล้วก็คุณภาพนะครับ รอดูครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะ เดี๋ยวถ้าผมได้โทรศัพท์ผมจะถ่ายตอนบรรทุกฟางด้วยนะครับ โอเคครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามทุกคนด้วย ขอบคุณครับ ไว้สองมือไม่ได้ครับ ถือโทรศัพท์อยู่